อ้าวสวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาดูวันนี้เราจะต้องตัดอีกแล้วค่ะ เพราะมันเยอะมาก จะพักเที่ยงก็ไม่ได้พักตรงนี้เห็นไหม นะ มันเยอะ พอเท่าแก่เขาบอกว่า อันไหนที่มีสองช่อไม่ต้องเลย เอาไว้แค่ช่อเดียว เพราะมันเยอะมากเลย แล้วเราก็จะเอาไปให้เพื่อนๆดอง เมื่อวานเอาไปให้แล้วเพื่อนชอบมากเลย นี่ อันนี้เราดูขั้วสวยไว้ให้เขานะคะ อันที่ไม่สวยเราก็ เอาไปดองกันค่ะ เอาสวยๆไว้ นี่ ตัดแล้วเราก็ใส่ตะกร้า อันไหนสวยเราเอาไว้ อันนี้สวยนะ อืม นี่ อันอันนี้มันเป็นรูปไม่สวยนี่มันเว้า อันนี้เต็ม เราเอาเต็มไว้ให้เขา อันเว้าเอาไปให้เพื่อนกิน นี่ อันนี้ลูกนี้ใหญ่ อันนี้ย่อมหน่อยนึง เอา ตัด อันนี้สองพวงไอ้แดนมึงเอาพวกไหน พวกนี้ไว้หรือพวกนี้ เอาพวกนี้ กิน พูดเองถามเองนะ มันไม่ตอบเราเอาเลยชัวร์ พูด พูดคนเดียว พูดคนเดียวมันไม่ตอบเราจัดการเลย นี่อันนี้
ทีมงานไม่ว่างนะปากไม่ว่าง
เอาไว้ <laughs> ทีมงาน ทีมงานปากไม่ว่างค่ะ อยากให้มันถือกล้องให้แต่ละครั้งนี่มันโอ้โหบนมากมายเจ้าค่ะ สักวันหนึ่งไม่สามัคคีเจ๊จะละล่อหัวกระบาลมาสักทีสักเปี้ยงหนึ่งนี่ นี่อย่างอย่างนี้เราต้องเอาไว้แค่พวงเดียว อันนี้มันโค้งๆไม่เอา ไม่ทรยศเจ้าของนะคะ ถ้าเป็นโค้งๆไม่เอาเอาตรงๆนี่ เสียดายนะของเนี่ย เสียดายแต่ก็ช่วยไม่ได้ ลูกใหญ่มากๆเลยนี่ อันนี้เอาไหนแดนเอาไหน เอาไหนไว้นะ
เอายาวๆนะ
อันนี้นะ อันนี้ อันนี้ อ้าว ประหารชีวิต อันนี้สองพวงเอาไหน
โคตรงอจะไว้ทำไม
โคตรงอไหมเอานี่นะ เออ ดูสิคะ มันเขาต้องตัดทิ้งแบบนี้เลย เจ้าของเขาไม่เอาอ่ะ ดู ดูสิคะ แล้วเราก็เอาไปแจกเพื่อน
แล้วก็ไปดอง
ๆ ดองค่ะ เพื่อนๆก็เอามากินกัน แล้วเราก็ไปขอเพื่อนนั่นแหละ
ปีหนึ่งถามว่าได้กินไหมไม่ได้กินครับ ปีปีหนึ่งได้กินกี่ลูกเต็มที่ก็สองลูกแต่ดองเป็น
<laughs> ดอง ดองใส่ ใส่ห้องฟิตไว้เต็มเลย เห็นมันสวยงาม ไม่รู้จะทำยังไง ก็ดองเลย เขาทำก็ทำตามเขาไป แล้วเป็นยังไง
สุดท้ายเอาไปไว้ไหน
ทิ้ง พอมันครบใหม่เราก็ทิ้งในสวนกัน ดูกี่นาทีแหละ นี่นะคะเพื่อนๆสนใจทักมาเลยค่ะนี่ค่ะ
สามนาที
สดๆฮะ
สามนาทีกว่า
เออสามยังก็ยังไม่ยังเอาอีก เอาเดี๋ยวขี้เกียจขี้เกียจตัดต่อ
อันนี้ใครจะเอาก็ทักมาได้เลยนะครับ
ทักนะคะฟรีค่ะฟรีค่ะ
อันนี้ฟรีครับอันนี้ฟรีอันนี้ลูกเล็กครับแต่ถ้าซูโมโม่เนี่ยเราจะ
<laughs> ขายนิด
ถือว่าเป็นค่าขนม
ถือไม่ไหวแล้วถือไม่ไหวแล้วเราก็วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน มีอาการ จะเอาไปค่าขนมอีกต่างหากไม่เอาหรอกล้อเล่นเอาค่ะ ล้อเล่น เราล้อเล่น ล้อเล่นเอาแจกทุกคนแหละเพื่อนๆ ถือว่าเรามาเจอของดีอยู่ในสวนอันนี้อันนี้เอาอันไหนดีปะ อันนี้มึงเอาอันไหนเอาพวกนี้เอาพวกนี้ไว้ไหม
หัวใหญ่อันนะพวกนี้
เอาตรงนี้ไม่เอานะ
เออ
อันนี้อันนี้ก็สวยนะอันนี้เอาอันนี้ไปดีป่ะ
แต่งได้
ตัดกันแบบนี้
ทำทำมาเยอะไว้แถวนี้
ป๊าดโอ้โหเสียเวลาที่เราเอาไว้ให้เอาเอานี้
ทางโน้นก็เยอะอยู่นะ อืม เยอะที่เสียดายมันนะ
โอ้โห มันสวยๆทั้งนั้นเลยดูสิคะ เอฟ ซี สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะแต่เจ้าของเขาไม่เอาเขาปล่อยประกาศสิทธิ์มาเลยว่าไม่เอา เอาแค่เพียงพวงเดียวค่ะ พวงเดียวเราก็จำเป็นเพราะถึงเอาไว้ เขาก็ต้องทิ้งอยู่ดี เอาไว้เขาทิ้งค่ะเสียดายมากอันนี้อะไรไอแดนโอ้ย นี่ค่ะ นี่ อันนี้ไว้ อันนี้มัน โอ้โหเยอะขนาดนี้แล้ววันนั้นว่าทำไมทำช้าเยอะขนาดนี้อันนี้ไว้เดี๋ยวนี้แต่งง่ายอันนี้มันแต่งยาก ก็จะเลือกช่อไหนที่แต่งง่ายเราจะเอาไว้ค่ะช่อไหนที่แต่งออกมากะไม่สวย ตัดออกเลย เขาสั่งแบบนี้นี่ แล้วพอดี ที่รีบตัดเพราะว่าพรุ่งนี้ฝนตกค่ะ ไม่ได้มาแต่ถ้าเว้นไว้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง จะใหญ่มาก เจอฝนแล้วจะใหญ่มากโอ้ยอันนี้อะไร อันนี้ แต่เพื่อนบอกลูกเล็กๆที่ชอบนะคะชอบเล็กๆแบบนี้ เพื่อนบอกว่าชอบเล็กๆเอาไปดองแล้วมันอร่อยดี เฮ้ยอันไหนเอานี่ อันนี้หรืออันนี้แดดเอาไหนวะ
นั่นออก
ไอ้ออกเลย
อันนั้นออกเอออันนี้แค่ตัดตรงนั้นก็ไอ้นี่แล้ว
อ่ะ นี่
ไม่ตัดเข้าไปข้างใน
นี่ อันนี้ล่ะเลือกเลย
ตรงถึงเลย
อันนี้เอาละอันนี้ อันนี้ไม่เอาอันนี้ อ่ะนี่ค่ะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะใครทักเข้ามาค่ะเต็มหมดเลย ไม่ วันนี้มีตรองหัวกลมเท่าไหร่ก็ไม่พอ พี่สาวยิ่งงกกันตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลผ่าตัดมะเร็งอยู่บอกเอาไว้เยอะๆจะกินเยอะๆนี่ค่ะนี่ สนใจทักมาเลยนะคะ
หันมาหน่อยครับ หันมาทางนี้หน่อยครับ
ค่ะ
หันมาทางนี้หน่อยครับ
เอาเอามาเอาค่ะ นี่ค่ะใครสนใจทักมาได้นะคะเพราะยังมีเรื่อยๆเพราะเราจะตัดอีกหลายสวนนะคะแต่ตอนนี้ลูกมันยังไม่โตมีเท่านี้ก่อนถ้าใครสนใจไปดองขนาดนี้สนใจได้ก็ทักมาค่ะ เราทยอยให้เพื่อนทุกๆคนนะคะ ใครถูกถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ แจกอย่างเดียว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ